เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆราคาถูกๆท่านผู้ชมได้เลือกกันอีกแล้วครับคันนี้ Toyota Corona ท้ายโด่งราคามอไซค์อีกเช่นเคยครับ เป็นเครื่อง 2.0 ครับเกียร์ออโต้ใช้2ระบบทั้งน้ำมันและ LPG ประหยัดสุดๆกันเลยนะครับ รถใช้งานได้ดีทั้ง2ระบบครับ เครื่องดีเกียร์ดีครับ แอร์เย็น เพลงมีฟัง ช่วงล่างยังดีครับ ตกหลุมไม่ดัง เลี้ยวสุดไม่ดังครับ ยาง Bridgestone ปี 18 ครับ ดอกสวยดอกเต็มทั้ง4เส้นครับ ใช้ได้อีกยาวๆครับ คันนี้ก็สวยๆอีกคันหนึ่งนะครับ ถ้าชอบยังไงก็ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ มีคลิปมาให้เลือกใหม่ๆ มีรถมาให้ดูกันใหม่ๆทุกวันนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ มาดูที่คันนี้กันต่อนะครับ 39,000 บาทเท่านั้นครับ รถถูกพร้อมใช้ครับ ซื้อไปก็เอาไปใช้ได้เลย พวงมาลัย power ครับ หมุนเบาหวิว กระจกไฟฟ้าใช้งานได้ครบทั้ง 4 บานครับ อุปกรณ์อำนวยความสะดวกครบ ภายในสวยกิ๊บเบาะสวยสะอาดไม่ขาดนะครับ คอนโซลไม่มีแตกหัก สีสันก็ตามอายุการใช้งานครับ มีริ้วรอยบ้างโดยรวมแล้วยังสวยไม่น่าเกลียดครับ ทั้งสวยทั้งนอกข้างในครับ ก็ขับใช้งานดีครับ ขับดีพร้อมใช้เลยคันนี้ พิกัดดูรถได้ที่นนทบุรีครับ เมืองทองนนทบุรี นะครับก็ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของก่อนออกเดินทางนะครับ ไปดูตัวจริงไปทดลองขับครับ ประกอบการตัดสินใจเพื่อประโยชน์แก่ตัวท่านเองครับ นี่ครับ ยางนะครับ ปี 18 ครับ ดอกยังสวยครับ ดอกลึกเลย ใช้ได้ยาว นี่ครับ ก็ดูแล้วก็พร้อมใช้ครับ ซื้อไปก็ใช้ได้เลย Toyota อึดถึกทนแน่นอน คันนี้ก็รุ่นนี้ก็กว้างขวางนั่งสบายครับ 39,000 บาทเท่านั้น เล่มเอกสารพร้อมโอน ตอนนี้ก็รีวิวดูกันรอบๆก่อนนะครับ สนใจก็ติดต่อเจ้าของได้นะครับ ถ้าหาเบอร์โทรเจ้าของไม่เจอกดที่ชื่อคลิปนะครับ หรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ครับ เบอร์โทรทั้งรายละเอียดก็จะเด้งขึ้นมาโชว์ให้ดูนะครับ เกียร์ออโต้ครับ หน้าต่างไฟฟ้า มีเครื่องเล่นเสียง หลังคาเรียบๆ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนัก สนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ